มือด้วยมือก่อน
มือแล้วกูจะแก่ไงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ก็ลองดู
ใช่เดี๋ยวแกะให้
ใช้ฟันไง
ลองดู
เออเดี๋ยวแกะให้
เอามือไอ้เหี้ย
ไมเคิลสโกเบิม
เมื่อกี้กูยังลองเลยสัตว์
ตะโค
ขาและลาก
ใจเลยดิเหี้ย
สโกเบิม
ขอมือขอมือขอมือ
ไม่เคยดูเหรอ
เอ้ยหลุยเอาแขนหลุยแขนนี่ว่า
เรื่องสครูเบกอะ
พิซันเบกพิ
แขนนี่
ไม่แขนแต่เอา
ซันเบก
ว่า
คอนะ
แขนข้างเดียวเบิ้มแขนข้างเดียว
ไม่แขนแต่เอาคอ
นี่ มัดงี้มัดงี้
ฮะ
อย่า
อะไรนะ
เจอ
เสือก
ขอลองดูขอลอง เดี๋ยวว่าตะกรุดเบ็ด
ไม่อยากอยู่ใกล้อยู่แล้ว
เอาตีนเข้าหน่อยเร็ว
ตะกรุดเลยตะกรุดเบ็ด
ไปดิ
ตะกรุดเบ็ด
เบิ้มพีซแขน
มือ
ทดลองนี่คือการทดลองวิทยาศาสตร์เบิ้ม
ทดลองดิ ถ้าสมมติว่ามันกระแทกปุ๊บมันก็จะดึงเงี้ย
ทดลองงง
เอาเฮ้ยแล้วของกูอ่ะ
เจ็บเฮ้ยไม่
ไอ้เป๋เป็นเหี้ยอะไรวะ
โอ๊ย ออกไอ้เหี้ยปวด
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เขาเอาไว้ผูกเบ็ดอ่ะพอเวลาปลา
โอ้ โอ้โอ้
เหี้ย
ไม่ได้ไปดึงมันอย่ารัดมันแน่นอย่ารัดมันแน่นลองดูมันจะออกหรือเปล่า
เอออย่าให้มันทรมานอย่า
ตะกรุดเบ็ด
อย่า ให้มันทรมาน ให้มันตายเลย
โอ้ให้มันตายด้วย
ตะกรุดเบ็ด
โอ้ตะกรุดเบ็ดตะกรุดเบ็ด
เป็นเมื่อตะกรุดเบ็ด
เฮ้ยเริ่มติดก่อนเริ่ม
เขาเอาไว้ผูกเบ็ดปลา
ติดก่อนเชื่อกู
เอาอีกทีเหรอ
ลอง
ไม่เอาไม่เอา
เริ่ม
เอาอีกที
มือไม่เอาแขน
เอา
เอา
หัว
เก็บ
เอาคอ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาคอ
ให้กูเล่นมึงบ้างป่ะได้กูนั่งเล่นมึงมากไอ้สัตว์
ดูเยี่ยลิงไงเยี่ยลิง
นั่งดิ เหี้ยเอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
ดูอิงดิดูไออิงสิ โคตรจี
ทำไม
มาเยอะแยะ
เป็นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้
เออ
มันไง
มึงแข็งจริงก็เอา
ไหนกูขอมัน
กูจัดการมันเองไม่มา
เฮ้ยตัวกูอยู่ในนี้ด้วย
เฮ้ยกูเอา
บ้า เชือกรองน้ำมันขาด
ดึงไปดึงดึงดึง
เดี๋ยวขาดแล้วเนี่ยขาเนี่ย
ไม่ขาดลองมันจะไม่ขาดได้ไง
ขาไม่สัตว์แม่พูดมากว่ะไอ้เหี้ยนี่
ไม่ขาด
มือเข้ามามือเข้ามาไปไกลๆกูเลยตะกุดเบ็ดไอ้สัตว์
เชื่อกูสิ ตะกรุดเบ็ด
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวขาดด้วย ขาดต่อไงเนี่ย
โคตรจี้เลยเหี้ย
ไปก็ไป
ไอ้เหี้ยแว่นแม่งเร็วสุดแล้ว
เหี้ยตะกรุดช้าง
นี่มันแจ็คแอดนี่หว่า
เฮ้ยแขนมาข้างนึงครับ
ข้าง
แขนแบ่งมั่ง
พูดจริงแขนข้าง
เอาคองั้นเอาคอ
เฮ้ย
คอ
ใครวะ
แช่
โอ้
แช่
โอ้แบ่งมั่งโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเดี๋ยวบาดกัน
เฮ้ย อย่ายุ่งกับของกูได้ป่ะไอ้สัตว์
เวียนไกลเว้ยเฮ้ยอ๋อ
โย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 นม
กูรอตัวเลยสอง
เข้า
เข้าที่ก่อน
เยี่ยมินโย
เอาไก่
เฮ้ย
เอาไก่มา
มัดไว้มัดมัด มัดเอาไว้ ขโมยไปดึงไว้ดึง
อย่าดื้อดิอย่าดื้อ
ดึงโอ้
เฮ้ยอย่าดึงกระเป๋าดิเฮีย
โอ้ ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาไก่เอามา
เฮ้ย
เฮ้ย ดึงโอ้ยโอ้ย
เร็วผูกกันเลยผูกดิ
ออกมือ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  มือเราได้เฉินเราได้เฉิน
เฮ้ย
ตะกุดควายเคยเห็น
ตะกุดแบ๊กตะกุดแบ๊ก
ควายตัวนี้มันจับยากจังวะมันจับแล้ว
ไปกดไว้
เฮ้ย
จะบ้าแล้วโอ้
โอ้ยทิ้ง
ย
ทิ้ง
ปล่อยปล่อย
ปล่อย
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 ปล่อยสิเบิ้ม
ปล่อย เลือดออกเลือดออกเลือดออก
ปล่อย
ปล่อยเอ้ยไป
เลือดออก
ปล่อย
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 ปล่อยแล้ว
เฮ้ยมึงเป็นเฮียอะไรเฮ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนไปดูเลือดออกแล้วเพิ่มปล่อยเลย
เฮ้ย
ปาดมือกู
อ้าวแล้วมึงไปมัดเหี้ยหลุยแล้วมึงมัดเหี้ยหลุยทำไม
เฮ้ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันตัดแล้ว
เหี้ยหลุย มัดมัดมัดไป
โอ้ ต้องมีถุงมือแล้วยัดแหม ยัดแหมมึงทำไมวะ เฮ้ยต้องดึงแล้วอย่างงี้ต้องดึงแล้วแต่ก่อนที่จะตัด
มัดคอต่อมัดคอมัดคอ
เฮ้ยอย่าดึงดิเจ็บอย่าดึงเจ็บ
มัดคอ เออ มัดคอ
เฮ้ยอย่าดึงเจ็บเฮ้ย
มัดคอมัดคอ
ไกลมันทิ่มมือกู
เนี่ยมึงเล่นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
มา เก็บแขนด้วย
ไอ้สองตัวเหี้ยนี่เฮ้ยอะไรของมึง
กระเป๋า
มันทิ่มมือกูอะ
ก็ปล่อยดิ
เฮ้ยมันอันตราย
ปล่อย
มันอันตราย
อันตราย อันตราย
ปล่อย
อย่าเล่นของ
คำเดียวเลยคำเงี้ยยาว
อย่า
เฮ้ย
อย่า